สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ เช้านี้มาเจอกันแล้วนะครับ แต่ขี้ตาตื่นก็มาปะกันนะครับก็สวัสดีทักทายกันนะครับอ่า Good morning everybody around the world นะครับมายินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมอยู่สองช่องด้วยกันนะครับ กับช่องเชฟแมวโพงกับช่อง เอ เจ
แอนกับจกนะคะ Good morning นะคะ
นะครับผม อ่านะครับผม
Good morning ทุกคน
เกาะช่วงนี้นะครับผมมันเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับอ่าเริ่มใส่เสื้อผ้าที่มิดชิดขึ้นนะครับผมการแต่งตัวเซ็กซี่ครับก็ลดลงอ่านะครับยินดีต้อนรับตัวนะครับอากาศหนาวนะครับผมใครที่มาเมืองเหนือเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่ดีๆ
นะ อ่า ใช่ค่ะ
อ่า มาแอวมา
บรรยากาศดีอืม
ใจ นะครับผมอากาศกำลังเย็นๆเหมาะเหมาะม่วนๆนะครับที่จะได้มาพักผ่อนนะครับสวัสดีทักทายนะครับเพื่อนๆนะครับอุ้ยขึ้นมาแล้วแต่ต้องไม่ได้เปิดกันเนอะนะครับ
จ้ะ เออ อ่า มาดูก่อนนะคะ
อ่า
สวัสดีกระแสบนนี่วันนี้ไปกระถินไม่ใช่เหรอคะตื่นมาเจอฟันไม่แปรงมาได้ไหม
สวัสดีทักทาย นะ
<laughs> ฮัลโหลดีโตโดอ่าดีโตโดฮัลโหล Good morning from Thailand
ถามกันบอกตรงๆบอกกันซื่อๆนะครับผมฟันบะแปรงมาได้ก่อนนะครับแล้วคิดว่าคนอย่างเราจะแปรงฟันกันแล้วหรือยัง
นะคะ อ่า แล้วเจ้าบ้านแปรงฟันหรือยัง
อ่า
ก่อน
หน้ายังยับอยู่เลยนะครับผมบอกตรงๆยังไม่ได้แปรงนะครับอ่านะ
เออ หน้าสดมากเลยนะคะ
อ่านะฮะอ่ะมาถึงเมืองเหนือนะครับผมมานะครับอย่างที่บอกไว้นะครับเราจะต้องมาสัมผัสอากาศหนาว
อ่า
มาแอวมาเที่ยวมาหั่นมานี่มากินของลำๆกันนะครับผมเปิ่นบอกว่าถ้ามาเชียงใหม่แล้วนะครับผมสิ่งที่บ่ควรพลาดเลยก็จะมีอยู่ สามสี่ เรื่อง
อ่า
เรื่องที่หนึ่งก็คือขึ้นมาแอวบนดอยอินทนนท์นะมาสัมผัสอากาศหนาวดอยอินทนนท์นะ
อ่า ใช่ค่ะหนาวกว่าข้างล่างมา
ครับ
กมาก
มากราบไหว้อ่าพระอ่าครูบาศรีวิชัยอ่ามาแอวถนนคนเดินอ่านะครับผมมาแอวอ่าที่ไหนคลองคลองญี่ปุ่นนะนะครับมีหลายที่
อ่า อ่า มา ดอยสุเทพมาวัด
อ่าอ่าคุณดีโตโดบอกว่าตอนนี้เม็กซิโกอยู่ที่
เออ
หกจุดสามสาม พี เอ็ม นะครับอ่านะหกโมง
โอ้ หกโมงเกิงเออ
ครับหกโมงเกิ่งบ้านเขานะครับอ่านะฮะว่าแล้วก็ของกินเมืองก็เป็นอย่างที่น่าหลงใหลนะเนี่ยเนาะเทปก่อนเราทำเรื่องข้าวปุกไป
หกโมงเกิงนะคะ อ่า อืม อ่า
อ่านะฮะข้าวปุกก็จะเป็นข้าวเหนียวนะฮะ
อืม
ตำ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 รวมกันนะฮะใส่งาใส่ไปอย่างเนี้ยนะครับ
แต่ข้าวปรุงเนี่ยเป็นของอันพี่น้องชนเผ่าเนาะเป็นเผ่าพี่น้องชนเผ่าหลายๆชนเผ่านะจึงอันลีซอลาหูไทยใหญ่อ่าก็จะอันนิยมทำข้าวปลุกกันนะคะ
จาก นะครับ อ่าอ่านะฮะ ครับ
แล้วคนเมืองบ้านเฮาดูอ่าหน้าหนาวทำหยัง
เฮาก็มีเฮาเฮาก็มี
นอกจากข้าวหลามอะมี
อ่ะจะทำข้าวหลามก่อนมาได้นะครับตอนนี้ยังก่อไฟไม่ได้นะครับ
เออ เออ
เราจะทำข้าวหนุกงานะครับทักทายคุณยงแฮปปี้อีทนะครับที่ช่องเชฟแมวโพงนะครับอ่ะ
เออ เออค่ะเออ
ข้าวหนุกงาอ่านะฮะเคยได้ยินชื่อกันกอครับหรือว่าข้าวงาหรือว่าข้าวคลุกงาขี้ม่อนนะครับผม
อ่า
แน่นอนเลยนะครับเราจะต้องมีงาขี้ม่อนเป็นหลักนะครับผมแล้วข้าวที่เราจะเอาคลุกนี้นะครับผม
เออ
ข้าวต้องเป็นข้าวเหนียว
จ้ะเออ
อ่าข้าวเจ้าข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่ก็ได้นะครับ
ต้องเป็นข้าวเหนียวอุ่นๆ
อ่านะฮะแล้วหน้าตาของ
อืม ใครมาพี่โจ๊ก
สวัสดีครับพี่จุ๋มพี่เอครับอ่า
อ่า พี่จุ๋มพี่เอสวัสดีวันหยุดค่ะเออ
ครับผมงาขี้ม่อนหน้าตาเป็นจะได้นะครับหน้าตาของงาขี้ม่อนก็จะเป็นเม็ด
อ่า
กลมๆนะครับนี่นะครับเราเพื่อนเพื่อนดูก่อน
โหนกระแสแต่เช้าด้วยครับพี่เจบอก
นี่นะครับ หน้าตาของงาขี้ม่อนนะครับอ่าขี้ม่อนเซซามีนนะครับอ่านะครับผมอ่านี่นะครับเผื่อประชัดนะครับอันนี้งาขี้ม่อนนะครับเราจะต้องทำข้าวหนุกงาด้วยเนาะ
อืม จ้ะ
อ่านะครับเดี๋ยวพี่แอนเป็นคนคั่วงานะครับไอ้โจจะเป็นคน
ค่ะ
ปูนะครับอ่านะครับเราก็จะคั่วงานะครับวันนี้เราจะเอามาคลุกกับข้าวนึ่งหรือว่าข้าวเหนียวเนี่ยนะครับผมอ่านะครับจะมากินไปกันนะครับอ่าของที่ทำในวันนี้ก็มีแบบเยอะนะครับหนึ่งงาขี้ม่อนอ่านะครับสอง
อ่า อ่า นี่แต่เราต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะงานเรานี่นะ
ครับมีงาขี้ม่อนนะครับมีข้าวเหนียวนะครับอันนี้ร้อนๆเลยนะครับผมร้อนๆเลยเพราะอุ่นตะกี้นะครับอันนี้ใช้ใช้ข้าวที่เหลือกินตะวานะครับผมอ่านะครับแล้วก็มีเกลือเท่านั้นนะฮะเราจะมาปรุงรสมาทำอย่างไรนะฮะกับข้าวหนุกงาเดี๋ยวจะให้พี่แอนเป็นคนทำนะครับ
ตาคืนเออ อ่า นี่นะคะ อ่า งาขี้ม่อนที่ไอ้โจ๊กเตรียมไว้ต้องเอามาคั่วก่อนนะคะคือมันมีกลิ่นหอม งาขี้ม่อน จะมีหน้าหนาวนะคะหน้าหนาวนี่เราจะได้กินงาขี้ม่อน
ไปแจ้งครับพี่แอนครับมีทุกหน้าแต่ว่าหน้าหนาวเป็นงาใหม่
มีทุกหน้า อ่าใช่ค่ะหมายถึงว่าเปิ้นฮ้องว่าเปิ้นออกผลผลิตก่อนก่อนหน้าหนาวแต่เขาก็เก็บไว้ได้ได้เมินนะคะเก็บไว้ได้ทั้งปีแหละ คั่วงาให้สุกก่อน เพื่อมีกลิ่นหอม อย่าเอาไหม้นะคะ ไม่ไหม้นะเอาวันนี้เอาไม่ไหม้นะ
เขาจะพูดได้ได้งาสูงแหวน
มันจะแตกต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กพี่โจ๊กมันกระเด้งมันกระเด้ง
อ่าอาบน้ำฝากแปรงฟันด้วยนะครับผมให้นะครับ ฝากแปรงฟันก็ต้องเตรียมแปรงสีฟันให้เขาตัวนะครับอ่า
อ่า
พี่เอ๋บอกว่าเดี๋ยวขออาบน้ำก่อนจะไปหาอะไรกินนะครับหิวแล้วนะครับอ่าวันนี้วันหยุดก็ครับวันนี้เป็นวันหยุดไข่ห้องนะครับอ่าวันนี้เป็นวันหยุดไข่นะครับส่งอ่าสติ๊กเกอร์อะไรอย่างมากก็ได้นะครับจะได้รู้ว่านี่คือวันหยุดนะครับ
อื ม อ่า อ่า
ยกเว้นอ่าสติ๊กเกอร์ฮุกคีนะครับไม่ได้นะ
พี่เอจะส่งกำลังจะส่งกำลังจะโกดอยู่เนี่ยพี่เอบอกว่า
ดักไปก่อนไงเดี๋ยวเพื่อนมันกดสติ๊กเกอร์ไปเลยก็จะมาหูเลยต้องบอกกันก่อนส่ง
เออ อ่ะเริ่มละเริ่มละพี่โจ๊กมันกระแตกกระดึกกระดึกกระดึกละ
อ่า อ่านะครับ
อ่า
อ่ามันเด้งมันเด้งดึงดึงแน่
อ่า มันเด้งเด้งเด้งละ
อ่าเด้ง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 
อาปจาปจิ
พี่แอนเพลงบดัง
อ๋อ
เพลงที่ดังต้องเป็นเพลงหมูเด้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 งนะ
อ๋อหมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอ่า
นะครับอ่านะครับสีของงาเปลี่ยนแล้วนะครับผมสีของงาเปลี่ยนแล้วนะฮะอ่า
อืมคั่วไปก่อน
กลิ่นก็เริ่มหอมนะครับผมอ่าจำเป็นต้องคั่วนะครับถ้าบอกคั่วนี่มันจะบะหอมนะครับผม่แล้วมันจะอู้ซื่อๆมันจะมาซุกอืม
อ่า ใช เออ อ่าแม่น
อ่านะครับมาเลยจ้านะครับผมเมื่อ
พอแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนสิ นี่ โอ้หอมละหอมละหอมละอืม หอมเหมือนหยังเหมือนงาคั่วเจ้า
อ่ะก็ถูกต้องมันคืองาคั่วมันคืองาคั่วนะครับ
เออ
อ่าสวัสดีทักทายนะครับ
อ่ามาเลยใส่ในครกนี่ยังก็ใส่ในครก
อ้าว อ่า เอาใส่ในเครื่องปั่นแล้วมันแบบใช่งาครับมันจะปั่นละเอียดเกินไปเขาจะปั่นกันในครกเพื่อที่จะ
เออ เขาจะตำในครกก่อนนะคะ
อ่านะฮะ โอ้นี่งาเขาเยอะมากเลยครับอุ้ยหอม
เออ หอมมาก
หอมมาก
ยิ่งใส่เยอะอร่อยอร่อย
แน่นะฮะแล้วเราก็นะครับผมอ่าได้งามาแล้วนะครับงาอยู่ในนี้อุ่นๆร้อนๆนะฮะรสชาติงาเป็นยังไงต้องชิมดูก่อนนะครับแน่
อืม อ่ะชิมชิมชิม
หอมแล้วมันกรอบนะฮะอืม
อืม อืม
กลิ่นนี่ออกเลยนะครับผม
กินไหมมันจะ <laughs> อ่า
<laughs> กลิ่นของงานออกกลิ่นของความใหม่นะครับอย่างที่บอกนะครับงาขี้ม่อนเนี่ยนะฮะมันจะเป็นงาที่นะครับ หอมที่สุดในช่วงของต้นฤดูหนาวเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เปิ้ลเก็บเกี่ยวงาขี้ม่อนนะครับผมงาขี้ม่อนหรือว่าอันงาม่อนเขาเนี่ยนะฮะอ่าแล้วก็มันหอมมันใหม่อ่ะนะครับผม
น่ะ แม่นค่ะ เออ ใช่ค่ะเออ
มาเหมือนเมล็ดกาแฟนะครับเมล็ดกาแฟเนี่ยถ้าเก็บมาอ่าช่วงนี้นะฮะเราจะต้องมาใช้อีกทีก็คือปีหน้าปีในนะฮะ
ใช่อันนี้ต้องเก็บไอ้ต้องต้องเก็บไว้ก่อนให้มันคลายแก๊สอืม
นะแต่ แต่งานี่คือเราจะตำแล้วนะครับอ่ะเราก็จะใส่เกลือเข้าไปนะครับนี่
อ่า อืม
put the salt นะ in the mortar นะฮะ
อันนี้หน่อยพอนะ
นี่ นี่นะครับหากเค็มแบบเค็มนี่มันดูที่แต่ละบ้านอ่าแต่ละบ้านก็บอกว่าชอบเค็มๆ
<laughs> อ่า
บางบ้านก็บอกว่าไม่ต้องเค็มเยอะๆ
งาขี้ม่อนนี่เอาไปทำใส่ขนมปังก็อร่อยนะคะใส่ในขนมปังแล้วก็อ่าทำข้าวหลามก็อร่อยนะคะโรยในข้าวต้ม
อืม อืม อ่าใน
ก็อร่อยนะคะ
ในคุกกี้
ในคุกกี้ก็ได้เออ
อ่า ใส่ในตัวขนมเทียน
อ่า
อ่าก็ได้นะครับอ่าผสมอยู่ในตัวแป้งของขนมเทียนนะครับอ่าตอนนี้เราก็จะต้องตำไปได้นะครับเราต้องคลึงนี่ก่อนนะครับเพื่อนๆนี่เพื่อให้มัน
ใช่ค่ะทำยังนะ ใช่ค่ะเออ อ่า ตำให้พอแตกมาได้นะคะไม่ใช่ว่าให้ละเอียดยิบนะคะแต่บางบ้านมันก็มาตำนะคะเปิ้นเปิ้นเวลาอ่าเอาใส่ลูกงาเนี่ยเวลาขบมันจะได้ต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บนะคะแต่อันนี้จะมีคือเราจะตำเล็กน้อยพอบุบบุบอ่า
นี่ อืม นี่นะครับ อันนี้คืออ่าอันนี้ก็เป็นเป็นเพราะว่าท่านวดท่านวดไทย
อืม
หรือเออไม่ใช่ท่านวดไทยมวยไทยนี่คือฤาษีบทยา
อืมอันนี้เป็นยาอีกเนาะอ๋อ
ที่เป็นยานะ อ่านะครับ
พอแล้วไหม
นี่นะครับเดี๋ยวกัน
เออเราจะได้มีแบบเม็ดมันกรุบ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 อยู่เออ
นะ นี่นะครับผม หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะครับผมอ่า
อ่า
เซนซามีน with
เออ
salt นะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ
อืม
อ่าและที่ใครที่ว่าวัยรุ่นใจร้อนนะครับอยากจะรับประทานงาขี้ม่อนนะฮะแบบหอมๆนะครับตอนนี้ในตะกร้าของเรานะครับเราได้ปักตัวของงาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับน่านะฮะเราก็จะเอางาใส่เข้าไปนะครับเอานี่ไหนแล้วเนี่ยอ่า
อืม
นี่นะครับ เราก็จะควักงานะครับโรยเข้าไปในข้าวเหนียวนะครับในข้าวเหนียวนะครับ
เผาเผาชากคอกมีกะปิ
นะ นี่นะครับนะค่อยๆโรยไปนะครับเพื่อนๆอ่า
อืม
ค่อยๆโรยไปนะครับผมนี่แล้วเราก็อย่าเพิ่งโรยหมดเพราะว่าเวลาคลุกเคล้าอะครับมันจะบัดทั่วถึงนะครับอ่า
อ่ามามาใกล้ๆนี่
สวัสดีครับคุณเจ้าคุณครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
อ่านะครับเราก็ขยุมขยุมนะครับอ่านะฮะเข้าไปนะครับผมอ่าทีนี้เอามาเพิ่มครับเพื่อนๆนี่นะฮะ
อืม
โชว์เข้าไปนะครับอ่าเดี๋ยวไปคลุกเคล้าให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับผม
อืม
นี่นะฮะ มาแล้วนะครับผมเราก็จะมาทำข้าวหนุกงากันนะครับนี่นะครับทำไมถึงเรียกว่าข้าวหนุกงาพี่แอน
อ่า มันเป็นการอ่าเข้าผสมกับงานะคะหนุกนี่หมายถึงว่าการอ่า
เอ๊ะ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 มาครับนี่
อย่าขยำขยุ่มขยำนะเหมือนเราขยำส้มหมูขยำส้มอ่า
นี่ นี่ อ่าครับประมาณนั้นนะครับนี่นะเอามาอีกนะครับนะ
อ่า อ่าอันนี้อันนี้เข้าขยำงา
อ่ะอย่างที่บอกนะครับชอบไข่ชอบมันนะครับบางคนชอบเค็มเยอะๆนะฮะ
อ่า ก็ใส่เกลือเข้าไปอืม
ใส่เกลือบางคนชอบงาเยอะๆไม่ชอบใส่เกลือก็จัดไปนะครับอ่า
อ่าใช่ค่ะ นึกว่าอันชอบเกลือเยอะไม่ต้องล้างมือเออไม่ใช่
อ่า <laughs> แล้วก็อย่างที่บอกนะครับอยากจะลองชิมงาขี้ม่อนนะครับผมแบบหนุกงาแบบนี้นะครับในช่องของ
อ่า
กระเป๋าเลือกซื้อเราเราได้ทำการปักไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ
เนี่ย มีในตะกร้าค่ะอ่าใครอยากรู้ว่าเนี่ยขี้มันมันเป็นจะได้หรือว่าใครอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัดนี่เนาะเสาะหาซื้อก็ไม่ได้
อ่า อ่า
ในตะกร้านี้มีนะคะเคยกินแล้วไม่ได้กินนี่
จ้า ครับอรุณสวัสดิ์เจ๊พรครับ
เจ๊พรสวัสดีค่ะ
ครับผมอ่าวันนี้มาดูไอ้โจ๊กกับพี่แอนทำอ่าข้าวหนุกงานะครับอ่านะครับ
อ่า ค่ะ
เขาจะแบบดีเยอะให้มันเหนียวเหมือนกับการกิน
อีกหน่อยอีกหน่อย หมดแล้วนะคะ
ครับ อ่านะครับแล้วนะครับผมคนเฒ่าก็แก่ไม่แก่นะครับเวลาทำข้าวหนุกงาแล้วมันจะเหลืองาติดโคกนะครับเพื่อนก็จะเอาข้าวที่มีอยู่เนี่ยนะครับเข้าไปแกวดนะครับ
อ่า ไปแกวดนี่หมายถึง
ไป
เอาไปแปะเอาเอาไปแปะให้เราอ่า
อ่าอ่านะครับเอาไปเอาเข้าไปคึกคุกที่มันติดกันในโคก
เหมือนกับทำทำน้ำล้างโคกอย่างนั้นแหละเนาะเออ
ประมาณนั้นนะครับอ่านี่นะครับผมโอ้โห
เออเออ
นี่ครับงาที่มันคั่วแล้วนะครับผม
อืม
ผสมกับตัวข้าวเหนียวนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ
อ่าน้องปิงปองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเขาก็จะได้ข้าวนุกงาไว้กินนะครับ ดูเพลินๆแล้วเหมือนกับข้าวเม่านะครับเปิดๆเอ๊ะมันเหมือนข้าวเม่าก่อนนะครับบ่เหมือนถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่าเพราะว่าไม่มีมะพร้าวนะเออไอ้โจ๊กว่าเขาขูดมะพร้าวทึนทึกไปตัวก็ให้จะลำนะครับนี่นะ
เออแล้วยังไงเขาก็โรยน้ำตาลนิดหน่อยอีก
อ่านะครับบัต้องโรยหรือว่าโรยก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับ
อืม อ่า
นี่นะครับ กินกับ กาแฟกินกับข้าวยามเช้าแทนอาหารว่าง อันนี้ลำอ่านะฮะแล้วนะครับผม
เออ
คนเฒ่านะครับเพื่อจะมีกระติกนะครับกระติกข้าวเหมือนกับพี่น้องชาวอีสานนะครับเพื่อจะนึ่งข้าวเสร็จปุ๊บแล้วก็จะเอาผ้าขาวบางห่อไว้นะผมและอันนี้ก็จะแยกไว้ใส่ถุงแยกไว้เอาไว้ตรงบนนะครับอ่าตอนเขาเป็นเมื่อน้อยตอนเขาเป็นละอ่อนนะครับ
ค่ะ เออ
อ่า เราก็จะตื่นขึ้นมาเปิดมันนะครับเราก็จะหันตัวข้าวนุกงานี่ก่อนนะครับพอเห็นข้าวนุกงาก่อนเราก็จะกินนี่ก่อนเพราะว่ามันลำนะครับอ่าแต่ว่าต้องขอบอกนะครับข้าวนุกงานี่นะครับผมกลิ่นงามันจะติดมือไปวันค่ำเลยนะครับอ่า
เออเออ ใช่เออ อ่ะมันหอมนะคะพี่โจ๊ก
มันหอมนะครับ
อ่าน้องปิงปองบอกเมื่อวานสนุกมากเลยครับเพลงเปิดตัว บี เอ็น เค นะครับดีมากตอนนี้ฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกช่องทางได้แล้วครับนะ
จ้า โอเคนะครับเดี๋ยวจะไปฟังแล้วนะครับอ่านะครับผมเกาะเจ้านี้นะครับผมขอขอบ
เออ อาชิมพอก่อนบอกรสชาติมันเป็นจะไดนี่
อ้าว มันอร่อย
มันเค็มขี้มือพี่โจ๊กก่อน
เนี่ย ที่บ่ยอมล้างหน้าแต่เจ้านี่นะครับเพราะว่านะฮะบอยากจะใส่เกลือนักนะผมอ่ามือเขาก็จะเค็มๆนะครับ
อืม อืม
เพื่อเอามาคลุกเคล้าในนี่
ถ้าใครได้ข้าวนึ่ง ที่นึ่งใหม่ๆเนาะข้าวข้าวใหม่ข้าวนึ่งใหม่ๆแล้วก็เอามาคลุกกับงาคั่วงาขี้ม่อนนี่ อร่อยนะคะอันนี้มันเป็นข้าวเย็นของเราตะวาแล้วเอามาอุ่น
อ่า อ่านะครับอ่าพี่แอนทบทวนวิธีการทำสักหน่อย
อืมอืม งาขี้ม่อนนะคะได้มาค่ะเอามาคั่วก่อนอืมคั่วให้พอแตกปั๊บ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 นะคะอืมแล้วก็มีข้าวนึ่งข้าวนึ่งแล้วใหม่ๆนะคะไปซื้อมาก็ได้มาเดี๋ยวนี้สะดวกรวดเร็ว แล้วก็เอางาขี้ม่อนเนี่ย โอ๊ย อ่าตำในครกพอพอให้แตกมันต้องเอาละเอียดมากนะคะเพราะเวลาเราเอาคลุกกับในข้าวเนี่ยมันจะมีรสสัมผัส คลุกแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็เอามาคลุกกับอ่าพอตำให้แตกแล้วเราเอามาคลุกในข้าวเนี่ยนะคะขยำขยุ่งขยำเลยนะคะก็ท้องว่าหนุกนะคนเมืองเนาะหนุกหนุกงานี่แล้วก็จะได้ข้าวหนุกงาแสนอร่อยแบบนี้นะคะอ่า อิ่มท้องช่วยให้อิ่มท้องได้กินกับกาแฟก็ได้นะคะกินยามเช้าอากาศเย็นๆโอ้ยฟินมากนะคะกินอะไรอย่างที่มันแบบอุ่นๆหอมๆอร่อย อืม อร่อย คนที่อยู่เมืองเหนือนะคะตอนเมื่อน้อย คนเฒ่าคนแก่เปิ้นจ้างทำไว้คืออย่างไอ้โจ๊กว่านะคะ อยู่บนนั้น อยู่บนแอบเข้า
อ่านะครับ แล้วก่อนตื่นเช้ามาเราก็จะจกกินข้าวนี่กันก่อนเลยนะครับ
อืม
เพราะว่ามันอร่อยมากนะครับ
อืม
พอจกเสร็จปุ๊บนะนะครับ ปั้นเป็นก้อนกลมๆยาวๆนะครับเออเป็นก้อนกลมๆยาวๆปั้นให้มันเหมือนเป็นก้อนยาวๆนะครับ
เนี่ย
ผมแล้วเราก็นอนดูโดราเอมอนไปนะฮะดูทีวีไปนะครับ
อืม
มีความสุขนะครับ
เป็นขนมของเราเอามาหน่อย
ครับผมอันนี้ก็คือหรูสุดเลยนะครับ ผมเพราะว่าถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนนะครับ
เออ อือฮึ
การเกษตรมันบ่ค่อยดีนะครับ
อืม
อ่างาเนี่ยมันเก็บได้หมอเมินนะครับมันก็คือช่วงฤดูหนาวแต่อันหลังจากฤดูหนาวเราก็จะไม่ได้กิน
อ่าฮะ
ก็ถือว่าข้าวหนุกงาเนี่ยเป็นของกินที่หากินยากปีละ
ครั้ง
ช่วงเวลาเดียวนะครับเฉพาะเฉพาะช่วงต้นหนาว
ใช่อืม ใช่ค่ะเออ
แต่สมัยนี้วิวัฒนาการของการเก็บรักษาดีมากนะครับหากินได้ทั้งปีนะครับ
แม่นอืม อ่า
ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าจะฮื้อลำลำสุดๆก็คือช่วงนี้
อ่า
มันนึ่งมันลำและมันกลิ่นมันเปิง
บรรยากาศมัน
มันฮื้อ
มันฮือเนาะหน้าหนาวจ้ะ
ครับ อากาศมันเริ่มเย็นๆถามน้องปิงปองได้เลยครับ ตอนนี้จังหวัดเชียงใหม่อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ ผมอ่าคนก็เมื่อยกันนักแล้วนะครับ
ใช่ค่ะเออ คนคิงก็ลุกแล้วนะไม่ได้นะ
<laughs> ก็จะเป็นจะอี้นะฮะอ่ากินอย่างอุ่นๆฮ้อนๆนะครับผม
เออ เออ เออน้องปิงปองว่าแม่นละแม่นนะอ่าอากาศเย็น
อ่า กินอย่างอุ่นๆฮ้อนๆเข้าไปนะครับ มันดีต่อร่างกายนะครับ ไอ้โจ๊กบางคนเป็นคนแบบชอบกินของฮ้อน
อ่า
ชอบกินของเย็นนะครับ
อ่า
กินน้ำเย็น
อ่า
กินกาแฟเย็น กินชาเย็น วันนี้ไอก็ยังมาหายเพื่อหายมาเป็นเดือนละนะครับถ้าจะเป็นวัณโรคนะครับ
อ่า
บอกจะเลยจะขอตรวจวัณโรค
วันละโลกละโลก
<laughs> นะครับอ่านะครับ
ใช่
ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับถึงน้องปิงปอง
เออ
เดี๋ยวไอ้โจ้จะไปฟังเพลงใหม่นะครับ ของน้อง บี บี เอ็น เค อยู่นะครับ ผมอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะไปฟังอ่าเพลงอื่นๆต่อนะครับ
อือฮึ อ่าคุณไอ้เกิ้มนะคะพะเยาก็หนาวเย็นเหมือนกันแล้วครับพะเยาก็เย็นละเหมือนกันครับอ๋อ
โอ้ครับผมอ่า ครับผมอาจะไปลืมนะครับ ผมพี่น้องทางภาคเหนือนะครับ
อืม
เสื้ออุ่นหมวกอุ่นนะครับเตรียมซักไว้ได้เลยนะครับ ปีนี้จะต้องหนาวแน่ๆเพราะว่าหนึ่งนะครับเรามีความชื้นสะสมจากการที่เราน้ำท่วมนะครับน้ำมันชื้นอยู่ในพื้นดินนะครับ
อ่า อ่า
ผมแล้วมันก็จะทำให้เย็นๆนะครับหนาวๆนะครับ ผมแล้วความกดอากาศต่ำจากประเทศจีนนะครับ ก็เริ่มแผ่เข้ามาแล้วนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันตัวนะครับ ผมอากาศมันสวิงนะครับมาเหมือนฤดูหนาวสมัยแต่ก่อนนะครับ เจ้ามามันเย็นจัด พอเตี้ยงมามันปี๊ดอย่างอี้เลยนะครับ มันต่างกันมากเลยนะครับ
เหมือนปีแล้วเนาะปีแล้วในในในเดือนนี้อะยังมาหนาวเตือเนาะไปหนาวปุ่นค่ะต้นมกราเนาะอืม
อืม ครับผมแล้วก็มีแถมด้วยนะครับ ก่อน
อืม
หน้าฝนจะจากไปแถมฝนห่าใหญ่มาฮื้อเฮาแหมนะครับผมอ่าพี่น้องหลายคนก็เมื่อยนะครับ
อืม อืม
ฉะนั้นแล้วการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเก่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ
อ่า
อ่านะครับ
ฮิโตโร่ก็บอกว่า thank you God bless you อ่า
อ่า thank you so much นะครับผมอ่า
ค่ะ God bless you too นะคะอ่า
ครับผม take care your Health ด้วยนะครับผมคุณดีโตโดนะครับอ่าต่อเจ้านี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามากินข้าวหนุกงากันลำๆนะครับขอบคุณนะครับผมอ่าเจ๊พรออนทัวร์นะครับน้องยงแฮปปี้แชร์น้องยงแฮปปี้
อ่า จะ ค่ะ ค่ะ
อีทนะครับผมน้องปิงปองนะครับผมไอเอพี่จุ๋มนะครับอ่าช่องกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะครับผม
Happy Eat นะคะอ่า ค่ะ อ่า ค่ะไอ้เกิ้มนะคะไอ้เกิ้มจากพะเยานะคะอ่า
ครับอ่า ครับผมรักษาสุขภาพด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับสำหรับไลฟ์นี้เดี๋ยวเราจะตวยคุณยงให้ไปแชร์ไปงานกฐินต่อนะครับโอเคครับ
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเรารองท้องตรงนี้ก่อนอ่าเดี๋ยวเราก็ไปต่อคิว
จ้านะครับผม ครับ
โรงทาน
อ่าไอ้โจ้เตรียมท่าเต้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะเจอท่าเต้นไอ้โจ้นะครับผมท่าหมูสะบัดเห็บนะครับผมได้เจอกันในรันเวย์ของคุณยงนะครับในช่วง
นะคะ เอ อ แต่ว่าจะมีพื้นที่ให้เธอสะบัดไหม
สบายมากเลยครับผมซื้อสื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาไว้เจอกันนะครับขอบคุณเจ๊พรครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยครับขอบคุณน้องปิงปองครับเดี๋ยวจะลงไปดูเพื่อนๆก่อนนะครับไปดูน้องๆ
เออ อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะแล้วเจอกันไหมค่ะ อ่า
บี เอ็น เค ก่อนนะครับโอเคครับ
จ้ะอ่า ค่ะบ๊ายบายค่ะ thank you so much นะคะ thank you ดีโตโดนะคะบ๊ายบาย see you again next live ค่ะ
ขอบคุณครับน้องยง
อ่า